สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลหนึ่งหกแปดนะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่ สี่ร้อยสิบสอง กันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมคลิปวิดีโอนี้แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามนะครับผมไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันพระบ้านเครื่องรางนะครับผมของเก่าเก็บสะสมนะครับผมราคาแบ่งปันแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจดูแล้วสนใจนะครับผมอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาเช่าบูชาได้เลยนะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้นะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทรนะครับผม ศูนย์เก้าศูนย์ สามสองห้า หนึ่งศูนย์เก้าหก สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ อี พี นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับผมว่าสนใจอยากจะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับหลังจากนั้นก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งใน อี พี นี้นะครับผมนำมาแบ่งปันให้พี่ๆด้วยกันทั้งหมด ยี่สิบสอง รายการนะครับผมก็จะเริ่มตั้งแต่หมายเลขที่หนึ่งนะครับผมตรงด้านบนนี้ไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายใน อี พี นี้คือหมายเลขที่ยี่สิบสอง ตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับผมหลังจากที่จดเป็นหมายเลขเรียบร้อยแล้วนะครับผมอย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข อี พี เขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้พี่ๆก็สามารถพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็แจ้งได้เลยนะครับผมว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน อี พี ไหนนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรนะครับผมแล้วก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมแต่ละรายการนะครับผมก็ส่งให้ฟรีนะครับมีปลายทางนะครับผมจะส่งให้ฟรีเหมือนกันนะครับผมพระทุกองค์ที่พี่ๆได้เช่าบูชาไปนะครับผมก็จะได้รับตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการเลยนะครับผมก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการหมายเลขที่หนึ่งกันเลยนะครับผมสำหรับรายการที่หนึ่งนี้นะครับผมผมขออนุญาตนะครับผมซูมกล้องเข้าไปนะครับจะได้ลงกล้องให้ดูกันชัดๆนะครับผมนี่นะครับผมจะเป็นเหรียญนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับนี่นะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับผม ปีเอ่อสองห้าหนึ่งสองนะครับพี่ๆอายุแปดสิบสามปีนะครับผมนี่นะครับเหรียญกลมปู่โต๊ะนะครับผม นี่นะครับพระครูวิริยกิตินะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมสามองค์แบบนี้เลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมปีสองพันห้าร้อยสิบสองนะครับผม นี่นะครับ องค์นี้นะครับผมนี่นะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับหมายเลขนี้นะครับผมผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์แรกออกมาลงกล้องให้ดูให้ชมกันก่อนเลยนะครับผมชุดนี้นะครับจะมีทั้งหมดนะครับผมสามองค์ด้วยกันนะครับพี่ๆนี่นะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมผิวสวยๆแบบนี้นะครับอันนี้ด้านหลังจะเป็นหลังยันดวงเล็กนะครับพี่ๆนะครับ ปีสองพันห้าร้อยสิบสองนะครับผมเหรียญเสาห้านะครับผม ชุดนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับถัดมานะครับผมเป็นองค์ที่สองนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ จัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม นี่นะครับ ปีสองห้าหนึ่งสองนะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นองค์ที่สามนะครับผมในชุดนี้นะครับชุดนี้จะมีสามองค์สามเนื้อเลยนะครับผมเป็นชุดกรรมการนะครับพี่ๆ นี่นะครับผมได้มาพร้อมกันเลยนะครับผมก็ขออนุญาตแบ่งปันให้พร้อมกันเลยนะครับ ได้รับมาพร้อมกับกล่องเดิมเลยนะครับผม เป็นเหรียญนะครับผมปีสองพันห้าร้อยสิบสองนะครับผมรุ่นเสาห้านะครับผมหลังยันดงเล็กนะครับ นี่นะครับผมเปิดแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผม เอฟ ซี นะครับในราคานะครับผมองค์นี้นะครับชุดนี้เลยนะครับผม หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่สองนะครับ สององค์นี้นะครับผมขออนุญาตเปิดแบ่งปันให้ในราคาองค์ละหกร้อยบาทนะครับถ้าเกิดว่าพี่ๆนะครับผมสนใจรับคู่กันนะครับผมก็มีราคาพิเศษให้นะครับผมนี่นะครับสำหรับหมายเลขที่สองนี้นะครับผมองค์ละหกร้อยบาทนะครับพี่ๆเดี๋ยวผมขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่องค์แรกกันก่อนเลยนะครับผมนี่นะครับ เป็นเหรียญนะครับผมหลวงปู่เอี่ยมนะครับพี่ๆวัดหนังราชวรวิหารนะครับ นี่นะครับผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ลองดูลองชมกันได้ครับผมวัดหนังหลังยันสี่นะครับผมเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับพี่ๆ ผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมพร้อมเลี่ยมเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ถัดมานะครับผมก็จะเป็นอีกองค์หนึ่งนะครับผมที่อยู่ได้รับมาพร้อมกันเลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ เปิดแบ่งปันให้องค์ละหกร้อยนะครับผมสององค์นะครับผมมีราคาพิเศษนะครับผมลองทักมาพูดคุยกันได้นะครับพี่ๆนะครับส่งให้ฟรีนะครับผมมีปลายทางนะครับพี่ๆ นี่นะครับด้านหลังจะเป็นหลังยันสี่นะครับพี่ๆนะครับ ผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับผมหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขสามนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับจะเป็นนะครับผมพระสมเด็จนะครับเอ่อองค์นี้ผมได้รับมาพร้อมกับเป็นการ์ดประกาศนียบัตรนะครับผมแบบนี้เลยนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับผมวัดบางขุนพรหมนะครับพิมพ์อกครุฑเศียรบาทเนื้อผงนะครับกรุวัดใหม่อมตรสนะครับผมบางขุนพรหมนะครับผมเนี่ยนะครับได้รับมาพร้อมกับการ์ดประกาศนียบัตรแบบนี้เลยนะครับผมถ้าหากท่านใดชอบไปแล้วก็จะได้รับพร้อมกันเลยนะครับสำหรับหมายเลขสามนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระสมเด็จนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ ผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับนะครับพระสมเด็จนะครับผม นี่นะครับวัดบางขุนพรหมนะครับพิมพ์อกครุฑเศียรบาทนะครับพี่เนี่ยนะครับผิวสวยเดิมแบบนี้นะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับ ท่านใดดูแล้วชอบใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับถัดมานะครับผมจะเป็นขุนแผนนะครับพี่ๆขุนแผนกระเบื้องเคลือบลายกันนี้สี่ร้อยบาทนะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระขุนแผนกระเบื้องเคลือบหมายเลขนี้นะครับนี่นะครับผม สี่ร้อย บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ด้านหลังนะครับพี่ๆเป็นขุนแผนกระเบื้องเคลือบนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ รายการหมายเลขที่สี่นะครับผมอยู่ในเลี่ยมสวยๆนะครับผมแบบนี้เลยนะครับถัดมานะครับผมหมายเลขที่ห้านะครับผมเป็นพระสมเด็จนะครับผมองค์นี้นะครับอยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะครับผมเนื้อหามวลสารนะครับผมเดิมๆแบบนี้นะครับสำหรับสมเด็จนะครับพี่ๆวัดระฆังหมายเลขที่ห้าองค์นี้นะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับพระสมเด็จนะครับ ดูนะครับผมเนื้อหามวลสารนะครับผมเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นรายการที่ห้านะครับพี่ๆใน อี พี นี้นะครับผมถ้าหากท่านใดดูแล้วถูกใจนะครับผมหรือว่าดูแล้วชอบใจนะครับก็ติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับผม ถัดมานะครับพี่ๆเป็นหมายเลขที่หกแล้วนะครับผมรายการนี้นะครับผมจะเป็นนะครับพระสมเด็จเหมือนกันนะครับพี่ๆแต่องค์นี้นะครับผิวจะนะครับผมด้านหน้าจะเหมือนเป็นแตกลายงาแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบนะครับสำหรับหมายเลขที่หกนี้นะครับผมนี่นะครับดูผิวกันได้เลยนะครับพี่ๆสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผม รายการแบบหมายเลขนี้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขเจ็ดนะครับเป็น พระสมเด็จจิตตลดานะครับพี่หมายเลขที่เจ็ดนี้นะครับผมรายการนี้นะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระจิตตลดานะครับผมนี่นะครับพระกำลังแผ่นดินนะครับผมหมายเลขที่เจ็ดนะครับสี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม สี่ร้อยบาทนะครับหมายเลขนี้นะครับผมนี่นะครับลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม ผิวสวยเดิมแบบนี้นะครับผมถัดมานะครับพี่ๆเป็นหมายเลขที่แปดนะครับผมรายการนี้จะเป็นปิดตานะครับปลดหนี้หลังยันนะนะครับผมเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับองค์นี้สี่ร้อยบาทนะครับผม สำหรับปิดตาปลดหนี้หลังยันนะเนื้อแช่น้ำมนต์หมายเลขนี้นะครับผมฝังตะกรุดสองดอกตรงด้านล่างนี้นะครับ ดูผิวกันได้เลยนะครับพี่ๆสี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับสี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่แปดแล้วนะครับ เป็นปลดหนี้หลังยันนะนะครับผมรายการนี้นะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขเก้านะครับผมองค์นี้สี่ร้อยห้าสิบครับเป็นปิดตาจัมโบ้สองนะครับผมหลังยันดวงใหญ่นะครับพี่ๆเนื้อผงเกสรองค์นี้นะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่าสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมผิวสวยๆนะครับผมแบบนี้เลยนะครับ ท่านใดดูแล้วถูกใจนะครับผมหรือว่าดูแล้วชอบใจก็สอบถามมากันได้นะครับผมดูนิ้วมือนะครับใบหูนะครับผมนิ้วเท้านะครับผิวสวยๆแบบนี้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมถ้าหากท่านใดสนใจสองรายการขึ้นไปนะครับมีราคาพิเศษให้ทุกรายการนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมหรือว่าขอเช่าบูชาได้เลยนะครับผมถัดมานะครับพี่ๆเป็นหมายเลขที่สิบแล้วนะครับรายการนี้นะครับผมก็จะเป็นนะครับ พระขุนแผนนะครับพี่ๆพระขุนแผนหมายเลขที่สิบนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดให้ในราคานะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่สำหรับพระขุนแผนหลวงปู่ทิมนะครับผมองค์นี้นะครับสี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมสี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆสำหรับพระขุนแผนนะครับผมหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับด้านหลังจะเป็นพระปิดตานะครับผมแล้วก็ฝังตะกรุดทั้งหมดห้าดอกนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม นี่นะครับสี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมหมายเลขที่สิบนี้นะครับถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่สิบเอ็ดแล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นตะกรุดคู่นะครับผมตะกรุดคู่ชาตรีนะครับหลวงพ่อกลั่นนะครับพี่วัดพญาตการามนะครับผมนี่นะครับสำหรับตะกรุดดอกนี้นะครับผมเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขนี้นะครับเป็นหมายเลขที่สิบเอ็ดนะครับพี่ๆนี่นะครับผมเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับตะกรุดคู่ชาตรีนะครับผมนี่นะครับ ดูผิวกันได้เลยนะครับผม กล้องอาจจะไม่ค่อยโฟกัสนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ผมจะลงกล้องให้ดูนะครับ นี่นะครับผมรับรองกล้องโฟกัสแน่นอนนะครับผมนี่นะครับผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเป็นตะกรุดคู่นะครับชาตรีนะครับ หลวงพ่อกลั่นนะครับผมวัดพญาตการามนะครับพี่ๆนะครับดูกันได้เลยนะครับผมสภาพแบบนี้นะครับเปิดให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขสิบเอ็ดนี้นะครับถัดมานะครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับพี่องค์นี้นะครับปีสองสี่หกเก้าอยู่ในเลี่ยมพลาสติกแบบนี้นะครับผมองค์นี้นะครับสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญนะครับผมหลวงพ่อกลั่นนะครับถ้าหากสนใจคู่กับตะกรุดนะครับผมเดี๋ยวผมแบ่งปันให้ราคาพิเศษเลยนะครับผมนี่นะครับสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขที่สิบสองนี้นะครับผมเหรียญนะครับหลวงพ่อกลั่นนะครับผมนี่นะครับที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์อุโบสถนะครับผมหมายเลขที่ สิบสองนะครับพี่ๆถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่สิบสามแล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นปิดตาหลวงปู่ไข่นะครับองค์นี้นะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับพระปิดตานะครับผมหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขนี้นะครับดูผิวกันได้เลยนะครับพี่ๆสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมผิวมันจะเป็นปิดทองลงรักด้วยนะครับ หลวงปู่ไข่นะครับผมหมายเลขนี้นะครับพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับจะส่งให้ฟรีมีปลายทางนะครับผม ถัดมาหมายเลขสิบสี่แล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดเปิดโลกนะครับผมหลวงปู่ดูวัดสระแกปลูกเสกปีสองพันห้าร้อยสามสิบสองนะครับรายการนี้นะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับนะครับผมเหรียญหลวงพ่อทวดนะครับผมเปิดโลกนะครับหลวงปู่ดูวัดสระแกปลูกเสกนะครับนี่นะครับเปิดให้ในราคานะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับพระพรหมปัญโยนะครับวัดสระแกนะครับผมจังหวัดอยุธยานะครับปีสามสองนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม นี่นะครับ ห้าร้อยห้าสิบนะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นที่ระลึกรุ่นที่สองนะครับ อันนี้จะเป็น หลวงพ่อกลั่นนะครับพี่ๆวัดพญาการามปีสองสี่เจ็ดเจ็ดนะครับเป็นรุ่นสองนะครับพี่ๆนี่นะครับผมผมได้มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะครับเป็นเหรียญกลมนะครับพี่ๆรุ่นนี้นะครับผมหมายเลขสิบห้านะครับผมรายการนี้นะครับขออนุญาตเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับรุ่นที่สองนะครับพี่ๆหลวงพ่อกลั่นนะครับผมนี่นะครับดูผิวกันได้เลยนะครับผมด้านหลังจะเป็นหลังยันแบบนี้นะครับ นี่นะครับผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆรายการหมายเลขนี้นะครับผม สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขสิบหกแล้วนะครับอันนี้จะเป็นหลวงพ่อเกษมนะครับพี่ๆรุ่นมหากุศลปีสามสองนะครับเป็นรูปหล่อองค์เล็กนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับรูปหล่อลอยองค์องค์เล็กนะครับหมายเลขสิบหกนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมนี่นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเกษมนะครับผมต่อโค้ดตรงนี้นะครับพี่ๆนี่นะครับ นี่นะครับผมใบหน้าคมชัดนะครับพี่ๆเนื้อเหมือนจะเป็นเนื้อโลหะเลยนะครับผมนี่นะครับเป็นเนื้อโลหะนะครับ น่าจะเป็นเนื้อ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมใต้ฐานต่อโค้ดกอไก่ด้วยนะครับผม นี่นะครับเป็นรูปหล่อร้อยองค์นะครับพี่ๆนี่นะครับ เปิดแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยห้าสิบนะครับถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่สิบเจ็ดแล้วนะครับพี่ๆรายการนี้จะเป็นนะครับผมปิดตาปลดหนี้นะครับผมหลวงปู่โต๊ะหลังยันนะองค์นี้สามร้อยบาทนะครับหมายเลขที่สิบเจ็ดนี้นะครับผมสามร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับ ดูนะครับผมดูผิวกันได้นะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมฝังตะกรุดสองดอกนะครับพี่ๆสำหรับปิดตาปลดหนี้หลังยันนะองค์นี้นะครับ นี่นะครับสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีปลายทางนะครับถ้าใครถูกใจก็รีบโทรรีบติดต่อรีบสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญโชคดีพิมพ์เล็กนะครับ หลวงพ่อเกษมนะครับพี่ๆหมายเลขสิบแปดนะครับคู่นี้นะครับผมเอาไปในราคานะครับผมพิเศษเฉพาะ อี พี นี้เลยนะครับ เจ็ดร้อยบาทนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขสิบแปดนี้นะครับผมนี่นะครับอันนี้เป็นเหรียญโชคดีองค์แรกนะครับผมคู่นี้เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับ แต่จะเป็นพิมพ์เล็กนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับแต่ก็สวยนะครับผม อันนี้องค์แรกนะครับผมถัดมานะครับผมก็จะเป็นอีกองค์หนึ่งนะครับจะเป็นคนละเนื้อกันนะครับผมแต่จะเป็นพิมพ์เล็กเหมือนกันนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ ดูนะครับผมผิวสวยๆนะครับผมขึ้นรุ้งแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับดูนะครับเป็นสีรุ้งแบบนี้เลยนะครับผม สวยมากนะครับพี่ๆเหรียญนะครับโชคดีหลังหนูปีสามสองพิมพ์เล็กนะครับ สองรายการหมายเลขสิบแปดนี้นะครับผมเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นเหรียญพัดยศเล็กหลวงปู่โต๊ะนะครับผมองค์นี้นะครับแบ่งปันให้ในราคานะครับผมสำหรับพัดยศเล็กนะครับปีสองพันห้าร้อยสิบหกนะครับราคานะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขที่สิบเก้านี้นะครับผมพัดยศเล็กนะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับผมปีสองพันห้าร้อยสิบหกนะครับผมหลังยันตรีนะครับพี่ๆผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่ยี่สิบแล้วนะครับผมรายการนี้นะครับก็จะเป็นปิดตาปู่เอี่ยมนะครับพี่ๆวัดสะพานสูงนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับ นี่นะครับผมหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับปิดตาปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับผม หกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับ ดูนะครับผมดูผิวกันได้เลยนะครับผมนี่นะครับหกร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผมสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผม ถัดมานะครับพี่ๆเป็นรายการรองสุดท้ายใน อี พี นี้แล้วนะครับผมจะเป็น สมเด็จนะครับผมนี่นะครับ สมเด็จนะครับผมรุ่นร้อยปีนะครับผมวัดระฆังโฆสิตารามหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนะครับรายการนี้นะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระสมเด็จนะครับฉลองอนุสรณ์นะครับผมหนึ่งร้อยปีนะครับผมวัดระฆังโฆสิตารามนะครับผมนี่นะครับ องค์นี้นะครับผมด้านหลังจะมีเป็นประทับตราวัดระฆังแบบนี้เลยนะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมนี่นะครับห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับพระสมเด็จนะครับหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนี้นะครับผม ถัดมานะครับพี่ๆเดินทางมาถึงในรายการสุดท้ายใน อี พี นี้แล้วนะครับผมก็จะเป็นนะครับเหรียญรุ่นที่เอ่อเหรียญเจ็ดรอบนะครับพี่ๆเหรียญรุ่นขี้เจ็ดรอบนะครับนี่นะครับ คอควายสระอีนะครับผมเจ็ดรอบนะครับหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับผมสุสานไตรรักษ์นะครับผมจังหวัดลำปางนะครับปีสองพันห้าร้อยสามสิบแปดนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมรายการนี้นะครับหมายเลขที่ยี่สิบสองนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทนะครับ สำหรับรุ่นเจ็ดรอบนะครับผมหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับผม ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับนี่นะครับผมสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมหลวงพ่อเกษมนะครับ ปีสองห้าสามแปดนะครับผมสุสานไตรรักษ์นะครับจังหวัดลำปางนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมห้าร้อยบาทนะครับ จัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขที่ยี่สิบสองนี้นะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆ ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจนะครับหรือว่ากดปุ่มติดตามก็อย่าลืมกดไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับผมแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจดูแล้วสนใจนะครับอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับสามารถติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามาเช่าบูชากันได้นะครับผมได้ที่เบอร์โทรนี้นะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก หรือว่าจะโทรมาเออหรือว่าจะแอดไลน์มาก็ได้นะครับผมเบอร์นี้สามารถใช้เพิ่มเพื่อนในไลน์มาก็ได้นะครับแต่ถ้าท่านใดสะดวกนะครับผมก็สามารถทักมาใน ไลน์ Official ของทางช่องได้เลยนะครับผม แอท หนึ่ง เจ็ด สี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับแค่พิมพ์ตามนี้ก็ขึ้นเลยนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ